สวัสดีครับผมทนายเดชาอยากจะมาแนะนำเรื่องคดีผัวเมียที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรส นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยนิยมจดทะเบียนสมรส เวลาถูกหวยถูกอะไรขึ้นมาก็เลยต้องมาทะเลาะกันว่าทรัพย์สินจะเป็นของใคร ถ้าผัวเมียไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ย ถ้าเมียไปซื้อหวยและถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยทรัพย์สินก็ตกเป็นของเมียผัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะไม่ได้ทำมาหาได้ร่วมกันผมเคยทำคดีมาแล้ว นะครับดังนั้นก็อยากจะฝากนะครับ ใครที่เป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย นะมาอยู่ร่วมกันและไม่คิดจะจดทะเบียนสมรสเนี่ย ก็ทำบันทึกข้อตกลงกัน ว่าทรัพย์สินอันไหนเป็นของใครอะไรตกลงกันให้ชัดเลยครับ ทำเองก็ได้หรือไปจ้างทนายทำก็ได้ ถึงเวลาเลิกกันไม่ต้องมานั่งเถียงกัน ว่าทรัพย์สินนี้เป็นของใครหนี้สินใครจะต้องชดใช้ ลูกเต้าใครจะดูแล ทำบันทึกข้อตกลงกันจะได้ชัดเจน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ติดตามเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยก็รู้ว่าเราให้ความรู้ทุกวัน ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับผัวเมียไม่จดทะเบียนผัวเมียไม่จดทะเบียนสมรสก็คือผัวเมียนอกสมรส กฎหมายครอบครัวของไทยรับรองคุ้มครองเฉพาะผัวเมียที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้น ถึงจะมีความสัมพันธ์ในเชิงทรัพย์สิน ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่อง การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายการเป็นบิดาชอบด้วยกฎหมาย นะต้องมีทะเบียนสมรสเท่านั้น คำว่าเมียหลวงกับเมียจดทะเบียนความหมายต่างกัน เมียที่มีอำนาจตามกฎหมายอย่างแท้จริงคือเมียจดทะเบียนไม่ใช่เมียหลวง นะครับ นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับจุกรู